นี้เราก็อยู่ที่ร้านชาชักนะคะ แถวไหนนะคะ
อันนี้ของใครทำไมไม่มานั่งซอยเจ็ด
แถวไหนแถวซอยเจ็ดแถวซอยเจ็ดมันมันก็ไม่เชิงไม่ไม่เชิงเออแถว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 นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนนะคะตอนนี้ก็อยู่นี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 ่
ไม่มานั่งไงดี หลังโรงเรียนอ่ะ
ชาชาชักโอเคไปชากชากชากโอเค นี่นี่นี่
มันต้องมีแคปชั่นเสริม
อือหือ อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยใครอยากมาก็มาได้นะคะเป็นร้านข้างทางข้างถนนชิวๆค่ะเพราะถ้าร้านในแอร์เย็นเราก็คงไม่ไปค่ะเพราะเราไม่มีตังค์โอเคปะ
มีฝนด้วยค่ะ
มีฝนโปรยปลายลงมาด้วยค่ะเล็กน้อยโอเค กำลังสั่งโรตีอยู่โอเคเดี๋ยวโรตีมาเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคบ้าจบจบ สำหรับโรตีของเราก็มาถึงแล้วค่ะ
หกจ้า
Socialcam อ่ะ
ใส่ไปเยอะๆเลย โคตรพ่อโคตรแม่หวานเลย
เนี่ยค่ะกินอย่างงี้
อ่ะกูไม่ห่วงอ้วนอีแพลได้ไหมยังแพล อากัส กินด้วยกันอ่ะ
อุ้ยได้ค่ะ ทำไมพี่น้องกูเองไม่กินกับไม่กินได้เนาะ ได้พี่ลีตอนนี้กัน ตีหาทุ่มแล้วพูดไม่ว่าเวอร์ไปแล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้เรื่องหัวเท่าขอลาไปแล้วกับอีกคำสุดท้ายคำหนึ่ง ค่ะ